สวัสดีครับผมมาพบพอกันนะครับ กับสวนเกษตรข้างบ้านแบบพอเพียงตามรอยพ่อนะครับมื้อนี้นะครับสิพามาปักชำนะครับปักชำแบบควบแน่นนะครับ โดย ผมสิเอากิ่งของน้อยหน่าหรือมะเขียบนะครับ อันนี้เป็นมะเขียบหนัง นะครับมะเขียบหนังบ้านเฮา แล้วก็ อันนี้เป็นมะเขียบ เอ่อ เพชร ปากช่องนะครับ เดี๋ยวมาเสียบเบิ่งนะครับมันติดนะครับ อ่า ผมทดลองกับต้นมะนาวแล้วมัน อ่าเฮ็ดแบบควบแน่นมันสามารถ ที่เฮ็ดให้อ่าต้นมะนาวเกิดได้นะครับเดี๋ยวมาลองกับ ต้น มะเขียบนะครับหรือน้อยหน่านี่แหละ อ่าแล้วก็มีม่วงนำอันนี้ม่วงสามฤดูหรือโชคอนันต์นะครับ แล้วเบิ่งตัวอย่างที่มันออกนะครับมะนาวนะครับ นี่ครับ ปักชำแบบควบแน่นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่า อันนี้ประมาณ สามอาทิตย์นะครับ นะครับ สามอาทิตย์เราสิเห็น ยอดน้อยๆออกมา เห็นปะ ครับ นี่ครับ แทงยอดออกมาแล้วนะครับ ก็แสดงว่า รากเขาน่าสิเดินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดลองกับ น้อยหน่านะครับม่วงเราเบิ่งนะครับ ว่ามันสิ เกิดบ่นะครับ เดี๋ยวปิดเลยก่อน เดี๋ยวให้ยอดมันใหญ่อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะได้ ถอดอ่านี่ออกนะครับเอาเต็มซับ ไหว เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับมาเบิ่งอุปกรณ์ก่อนนะครับอุปกรณ์แรกก็คือ คัตเตอร์มีดนะครับ อันที่สองนะครับ ดินนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับในแก้วบ่ต้องเจาะก้นนะครับ อันที่สามถุงพลาสติกนะครับ เอาไว้ควบแน่นนะครับ อันที่สี่หนังยางนะครับ เดี๋ยววิธีการเฮ็ดนะครับเลือกกิ่ง เอาเราเลือกกิ่งมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่า กิ่งนี่ผมตัดมาเรียบร้อย อ่าผมตัดชับไปหนึ่งแล้วเดี๋ยวตัวนี้สิเบิ่ง ลักษณะคือมันมีตาตรงนี้มีตา ผมเลยสิเลือกด้านล่างนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับตัดออกไปเลย ขนาดนี้นะครับ อันนี้คือ ต้น มะเขียบ เพชร ปากช่องนะครับ ก็ มาคมมาเลย ก็ เดี๋ยวมาปาดนะครับ ก็ เฮ็ดแบบวิธีการ เสียบกิ่งนะครับ โดยการ ปาดนะที่เขียงนะครับ มีดบ่ค่อยคมมาเลย ต้องหามีดที่คมๆนิดนึงนะครับ คัตเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัด โอเคครับเท่านี้นะครับ อันนี้ก็ ตัดออกนิดนึงนะครับยาวโพด แล้วก็เอาไปเสียบนะครับ นี่อุปกรณ์เตรียมไว้นะครับเสียบลงไป ใส่ถุงพลาสติกนะครับในการควบแน่นนะครับแล้วเบิ่ง โอเคนี่นะครับ ครอบลงไปเลยนะครับ ครอบเสร็จนะครับใส่หนังยางรัดไว้นะครับ โอเค นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งอีกรอบนึง อีกสักสามอาทิตย์นะครับ อ่าในคลิปแรกที่ผมในช่วงแรกผมให้เบิ่งแล้วนะครับเป็นมะนาวที่ผมตอนมันออกยอดแล้วนะครับฉะนั้นสามอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวก็มาเบิ่งอีกรอบนะครับอีกสามอาทิตย์เดี๋ยวผมถ่ายมาเบิ่งนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม